สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านครับมื้อนี้มาเบิ่งเวฟร้อยคันนี้ครับถ้าเพื่อนๆได้รถมาแบบนี้ครับมีแต่เครื่องบ่มีชุดไฟชุดหยังมาจั่งซี้ครับเราจะต่อสายไฟจุดระเบิดให้รถมันสตาร์ทติดได้จังใดนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการครับตัวนี้เป็นเวฟร้อยนะครับผมสิ่งที่จะต้องมีครับมีกล่องไฟแล้วก็คอยจุดระเบิดครับนี่ครับมีต้องมีสองตัวนี้ครับถึงจะต่อให้รถสตาร์ทติดได้ครับผมอันดับแรกครับมาเบิ่งสีของสายไฟก่อนครับสายไฟของเวฟร้อยมันจะมีอยู่ห้าเส้นนะครับห้าเส้นแบบนี้ครับแยกสีออกมาจะเป็น สีเหลืองสีขาวสีดำแดงแล้วก็ จะมีสี เขียวแล้วก็สีน้ำเงินเหลืองนะครับห้าเส้นนี้ครับผมเนี่ยแยกออกมาแบบนี้นะครับเป็นรถของ
ถ้า
Honda นะครับสีมาตรฐานสีเขียวคือสายดินสายกาวต่อลงโครงลงเครื่องนะครับผมหรือว่าต่อเข้าขั้วลบกับแบตเตอรี่นะครับก่อนอื่นเราก็หาสายไฟมาต่อสายสีเขียวลงโครงก่อนเลยนะครับอันนี้ผมต่อให้เบิ่งเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับมาเบิ่งกันครับสายสีเขียวครับต่อลงโครงลงเครื่องตรงใดก็ได้นะครับให้ไฟมันสามารถแล่นได้วิ่งได้นะครับผมจะต่อลงตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการเทสเป็นการทดสอบนะครับว่าไฟมัน ใส่ได้บ่ครับผม หลังจากที่เราได้ต่อสายกาวสายดินแล้วครับคือสายสีเขียวเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเทส ไฟว่าไฟในชุดไฟเครื่องนี่มันใส่ได้หรือบ่ได้นะครับผมโดยการกัดกดคันสตาร์ทนะครับกดคันสตาร์ทแล้วใส่สายไฟที่เหลือนะครับจี้ลงกับเครื่องนะครับแบบนี้ครับผมจะเริ่มจากสายสีขาวก่อนนะครับเพื่อนๆสังเกตเบิ่งนะครับ ว่ามีไฟออกมาบ่ครับ นี่ครับมันจะมีไฟออกมาแบบนี้ครับสายสีขาวคือสายไฟชาร์จนะครับ สายสีเหลืองคือ สายไฟหน้านะครับเอาเบิ่งในกล้องอาจจะบ่เห็นแสงไฟนะครับแต่ว่าไฟมันออกอยู่นะครับผมสายสีขาวกับสายสีเหลืองนี่ผ่านครับผมต่อไปคือสายสีดำแดงครับตัวนี้สำคัญครับตัวนี้ก็ต้องมีไฟออกมาเหมือนกันนะครับ เบิ่งในกล้องอาจจะบ่เห็นนะครับแต่ว่ามันมีไฟออกมาอยู่นะครับเพื่อนๆสังเกตเบิ่งดีๆนะครับ ถ้าไฟบ่ออกนี่แสดงว่า มัดไฟเสียนะครับ มันจะบ่สามารถต่อให้รถติดได้นะครับผมส่วนอีกสายหนึ่งครับสายน้ำเงินเหลืองนะครับตัวนี้มันจะบ่มีไฟออกมานะครับวิธีการเช็คต้องใส่มิเตอร์อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะเช็คให้เบิ่งนะครับเพื่อเป็นแนวทางครับสำหรับเพื่อนๆนะครับนี่จะเป็นสายพัสเซอร์เป็นสัญญาณจุดระเบิดนะครับมาเบิ่งกันครับวิธีการ
ตัว
เปิดมิเตอร์ไปที่ฟังก์ชันโอห์มนะครับความต้านทานครับแล้วก็ใส่ มิเตอร์วัดเบิ่งครับ สายสีน้ำเงินเหลืองใส่กับสายสีเขียวครับ หรือว่าจิ้มลงโค้งก็ได้ครับ มันจะขึ้นอยู่ประมาณ สองจุด สี่ห้า หรือว่า สองจุดสี่สี่ นะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ สองจุดสี่ห้า สองจุดสี่สี่ ครับผม ประมาณนี้ใส่ได้ครับผม โอเคครับ สายที่เราจะใส่ต่อจุดระเบิดนะครับ มีอยู่สองสายครับ สายสีดำแดงกับสายสีน้ำเงินเหลืองครับ ส่วนสายสีขาว กับสายสีเหลือง ตัวนี้เป็นไฟชาร์จกับไฟหน้านะครับ เราจะต้องไปต่อเข้ากับ ตัวแผงชาร์จอีกที่หนึ่งครับ เดี๋ยวเอาไว้ที่หลังครับ ระบบไฟชาร์จไฟแสงสว่างครับ เอาระบบเครื่องจุดระเบิดก่อนครับ ใส่สองสายครับ ต่อไปเราก็มาเบิ่งที่กองไฟครับ กองไฟมันก็จะมีสีสายอยู่ประมาณนี้นะครับ หรือว่าผู้ใด สีสายบ่คือนะครับก็ เบิ่งสีสายนะครับ ของเวฟร้อยมันจะเป็นสีสายประมาณนี้นะครับผม ออกตามขาแบบนี้นะครับ มันเป็นสีไปสีมันอยู่แล้วครับ เราก็ต่อตามสีเลยครับ สีดำแดง เราก็ต่อเข้ากับสีดำแดงเลยครับ สีน้ำเงินเหลือง เราก็ต่อเข้ากับสาย สีน้ำเงินเหลืองได้เลยนะครับผม นี่ครับ สีน้ำเงินเหลืองนะครับ เบิ่งในโทรศัพท์อาจจะ เหลียวเห็นสีบ่ค่อยชัดนะครับ สีก็ ถ้าเบิ่งจริงๆมันก็จะเห็นอยู่ครับ เพราะว่าสีสายไฟมันก็เก่าแล้วครับ มันก็บ่ชัดปานใดครับ นี่ครับ น้ำเงินเหลืองก็ต่อเข้ากัน ดำแดงก็ต่อเข้ากันแบบนี้ครับ แล้วก็สีเขียวครับ สีเขียวก็ต่อใส่สีเขียวครับ เพราะว่าสีเขียวมันเป็น สายกาวนะครับผม ต่อเข้าไปเลยครับ นี่สีเขียวครับ สีเขียวต่อเข้าไปเลยครับผม ต่อเข้าไปน้ำกัน แบบนี้ครับผม สีเหลืองกับสี ขาวนั่นบ่ต้องไปยุ่งเกี่ยวมันนะครับ อันนั้นเป็นไฟ ระบบไฟแสงสว่างครับ แล้วที่นี่อยู่กองไฟมันจะเหลืออยู่สองเส้นนะครับ สีดำขาวกับสีดำเหลืองนะครับ สีดำขาวจะเป็นสีที่ต่อเข้ากับสวิตช์กุญแจนะครับ ตัวที่เราจะใส่ก็คือสีดำเหลืองนะครับ พอเราต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเทสเบิ่งครับว่ามีไฟมาบ่นะครับ โดยการจิ้มลงกับเครื่องเรากดคันสตาร์ทนะครับ สายสีดำเหลืองนี่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่ามีไฟมาบ่นะครับผม เห็นไหมเพื่อนๆมาแล้วไฟมาแล้ว เบิ่งในจากในกล้องอาจจะบ่เห็นแสงไฟนะครับ แต่ว่าเบิ่งด้วยตาเปล่านี่ไฟมาแล้วนะครับ โอเค ถ้าไฟบ่มานี่แสดงว่ากล้องเสียนะครับ ถ้าเราต่อมาถึงขั้นนี้ ต่อไปนะครับ เราจะใส่สายสีดำเหลืองนี่มาต่อเข้ากับคอยนะครับ นี่ครับสายนี้ครับ สีดำเหลืองมาต่อเข้ากับตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมไปติดตั้งคอยก่อนครับ เดี๋ยวไปต่อกันครับผม หลังจากที่ติดตั้งคอยเสร็จแล้วนะครับเราก็มาต่อสายไฟสีดำเหลืองที่เราต่อไว้นี่ครับ อยู่ตรงกล่องนี่ครับ ต่อไปเข้ากับคอยฝั่งนั้นเลยนะครับผม นี่ครับสายสีนี้ครับต่อเข้ากับสายตรงคอยนี่ พอต่อเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเบิ่งครับว่าไฟจะออกหัวเทียนบ่นะครับผม
อ้าว เห็นไหมครับ ไฟมาแล้วก็เรียบร้อยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ
หลังจากนั้นมาเบิ่งสายไฟอีกเส้นหนึ่งครับ สีดำขาวนะครับ มันจะเหลือสายไฟอยู่เส้นหนึ่งครับ อยู่ตรงกองไฟเฮานี่ครับ สายนี่มันต่อไปแบบใดที่สายนี่มันจะต่อเข้ากับสวิตช์กุญแจนะครับ ซึ่งมันจะต่ออยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อเป็นตัวอย่างให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ สีดำขาวก็ต่อเข้ากับสีดำขาวอยู่สวิตช์กุญแจนะครับ มันจะมีสีดำขาวอยู่นะครับ ตรงสวิตช์กุญแจ แล้วก็สีเขียวนะครับ สีเขียวก็ต่อลงโครงลงเครื่องลงสายลบนะครับ เราก็ต่อสีเขียวลงสายลบได้เลยนะครับ นี่ครับ ส่วนสีดำกับสีแดงนั่นมันเป็นสายระบบไฟแสงสว่างนะครับ ระบบไฟระบบอ่าไฟเกียร์ไฟแสงสว่างไฟแต่ไฟเลี้ยวพวกนี้แหละครับ ถ้าอยากรู้อยากเบิ่งเดี๋ยวก็ติดตามคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะต่อไล่สู่เบิ่งครับ โอเคครับก็สิประมาณนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ
ปิดเปิด จะดับใช่ไหมดับ เปิดสวิตช์
โอเคครับเพื่อนๆระบบไฟจุดระเบิดกะสิมีประมาณนี้นะครับผม
ไฟจุดระเบิด
เพื่อนๆเทส
ไฟแสงสว่างเดี๋ยวเมื่อวาน
ทดสอบได้แล้วก็คอยมาเก็บสายไฟที่หลังครับ กดแชร์หลายๆในด้วยครับ